นะครับ เพราะจังหวะนี้เนี่ยทั้ง ยี่สิบแปด ผู้สมัครสสในแบบเขต ที่ไปสมัครไม่ได้นะครับ คนละเรื่องกับที่นายสมชัยบอกว่า ยี่สิบแปด เขตไม่มีผู้สมัคร ความจริงคือมีครับ แต่ไปสมัครไม่ได้ เพราะถูกขัดขวาง ถูกก่อจลาจลหน้าสถานที่รับสมัครจนสมัครไม่ได้ เขาก็ต้องเดินสาย ในการร้องทุกข์กล่าวโทษ กับกกต.กับบุคคลที่เกี่ยวข้อง แต่ผมแถลงตั้งข้อสังเกตอย่างนี้ครับว่า คุณสมชัยศรีสุทธิยากรนั้น มีลักษณะการทำงานแปลกๆครับ ก็คืองานนอกสั่งเนี่ยทำเต็มที่ แต่งานในหน้าที่เนี่ยเพิกเฉย งานนอกสั่งทำเต็มที่หมายความว่าอะไรครับ คืองานที่ธุระไม่ใช่ ไม่ใช่หน้าที่หลักกกต.เช่น ขันอาสาเป็นตัวกลางในการเจรจา ห้าสิบสาม พรรคลงสมัครรับเลือกตั้งไม่คุย แอบประสานให้เพื่อไทยไปคุยกับประชาธิปัตย์ ทั้งที่ประชาธิปัตย์ไม่ได้เป็นพรรคการเมืองที่ลงเลือกตั้งในรอบสองกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา นี่คือ งานนอกสั่งทำเต็มที่ งานในหน้าที่เพิกเฉยคืออะไรครับ ตัวเองเนี่ยมีหน้าที่ในการบริหารจัดการเลือกตั้ง แทนที่จุดไหนที่เกิดปัญหา จุดไหนยังได้สสไม่ครบ จะไปจัดการเลือกตั้ง เปล่าครับ จนเราตั้งข้อสังเกตตั้งข้อสงสัยว่ามันมีรัฐธรรมนูญมาตราไหน ที่บัญญัติให้กกต.ต้องชะลอเตะถ่วงหรือลากการเลือกตั้งที่ยังไม่ครบออกไป เพื่อรอให้องค์กรอิสระหรือปปช.นั้น ฟันดาบลงโทษมายังรัฐบาลและนายกรัฐมนตรี ดังนั้น ผมเสนออย่างนี้ครับกับคุณสมชัยศรีสุทธิยากรว่า ตราบเท่าที่คุณสมชัย ยังไม่ได้แสดงการทำงานในหน้าที่ที่ตัวเองรับผิดชอบหลักอย่างเต็มที่ ตราบใดที่คุณยังไม่ได้แสดงให้สังคมได้เห็นเลยว่าคุณยึดตามหลักกกต.คือสุจริตเที่ยงธรรม งานในหน้าที่สังคมยังไม่เห็นเลยครับว่าคุณมีความเป็นกลางมีความสุจริตต่อหน้าที่ คุณอย่าเพิ่งไปขันอาสาอย่าเพิ่งรีบไปรับงาน ที่มันเกินตัว เพราะงานในหน้าที่คุณยังทำให้เกิดความเป็นกลางความเที่ยงธรรมความสุจริตไม่ได้ คุณจะไปขันอาสาทำงานนอกสั่งได้อย่างไร เพราะฉะนั้นคุณสมชัยลองเอาไปคิดนะครับที่ผมตั้งฉายาลักษณะการทำงานให้ว่าที่งานนอกสั่งทำเต็มที่งานในหน้าที่เพิกเฉยนั้นจริงหรือไม่ และคุณสมชัยนั้นควรจะได้แสดงความจริงใจ ต่อการทำงานการจัดการเลือกตั้งให้มากกว่านี้ งานที่จะเปิดเวทีเสวนาตีฝีปากดึงคนนั้นคนนี้ หรือลุกขึ้นมาตั้งข้อสังเกตการทำหน้าที่ของสถานีโทรทัศน์บางช่องบางช่วงนั้น เป็นสิ่งที่เหมาะสมและควรแก่การกระทำหรือไม่ ก็เป็นข้อคำถามนะครับที่ถึงคุณสมชัย หนึ่งในห้าเสือกกตเรียนนะครับ สี่เสือกกตนั้นก็จะต้องลุกขึ้นมาปกป้อง เกียรติยศศักดิ์ศรีของตนเองนะครับเพราะถ้าตราบที่ปล่อยให้คุณสมชัยนั้น กระทำการตามความชอบ ตามเป้าประสงค์ที่แท้จริงนั้น ก็อาจจะทำให้เกิดความเสื่อมเสียต่อกกตที่เหลือ ไปด้วย